โรงพยาบาลหมอเด็ก นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ศึกษาดูงานและประชุมวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดต่อและระบบส่งต่อผู้ป่วย ที่โรงพยาบาลหนองคาย เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมชื่นระวิวรรณโรงพยาบาลหนองคาย ดอกเตอร์สมมณิคร ผางมณีชัย ผู้อำนวยการโรงหมอเด็กนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว พร้อมคณะ ได้เดินทางมาศึกษาดูงานและประชุมวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดต่อ และระบบส่งต่อผู้ป่วยที่โรงพยาบาลหนองคาย โดยมีนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายแพทย์ปราโมทเสถียรรัตน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ แปด นายแพทย์ชวมัยสืบนุการผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคาย พร้อมคณะผู้บริหารและบุคลากรของโรงพยาบาลหนองคาย ให้การต้อนรับและประชุมร่วมกัน นายแพทย์ชวมัยสืบนุการผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายกล่าวว่า สืบเนื่องจากโรงพยาบาลหนองคายได้เดินทางเข้าศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านสาธารณสุข ในการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมและรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ นครหลวงเวียงจันทน์ และโรงหมอประจำเมืองทั้ง เก้า เมือง แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โรงพยาบาลหนองคายจึงได้จัดโครงการศึกษาดูงาน และประชุมวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดต่อและระบบส่งต่อผู้ป่วย เพื่อสร้างเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างโรงพยาบาลหนองคาย และโรงหมอเด็ก นครหลวงเวียงจันทน์ แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในครั้งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และประสบการณ์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดต่อที่พบในพื้นที่ระหว่างประเทศ เพื่อสร้างระบบการส่งต่อรวมถึงสร้างความร่วมมือในการส่งต่อผู้ป่วยตามความเหมาะสมในบริบทและวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพในการจัด บริการสุขภาพและสาธารณสุขแบบบูรณาการระหว่างประเทศ สร้างเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของคณะบุคลากรทางการแพทย์ร่วมกัน